สวัสดีค่ะ หมอโฟม แพทย์จีนอิสราพรเอกผาติสวัสดิ์ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง หูอื้อ หูตึง ประสาทหูเสื่อม กับศาสตร์การแพทย์แผนจีน หูอื้อ หรือการเกิดเสียงภายในหู พบได้โดยทั่วไปในคนปกติที่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม เช่น การขึ้นเครื่องบิน เป็นต้น หรือบางรายที่เกิดขึ้นจากภาวะการเจ็บป่วย ความผิดปกติที่ทำให้เกิดโรคภายในหูขึ้นมา หูอื้อสามารถเป็นได้ทั้งสองข้างหรือข้างเดียว บางรายได้ยินเสียงดังในหู เหมือนมีแมลงบินอยู่ในหู ได้ยินเหมือนเสียงแหลม หรือตุ๊บๆ เหมือนกับชีพจรกำลังเต้น ลักษณะของหูอื้อหรือหูมีเสียง แบ่งตามลักษณะการได้ยินสามแบบคือ หนึ่ง หูอื้อแบบมีเสียงดังแหลมวี๊ดภายในหู เหมือนกับมีแมลงอยู่ภายใน ทำให้การได้ยินลดลง มักทำให้ผู้ป่วยรู้สึกหงุดหงิด นอนไม่หลับ จนทำให้นอนพักผ่อนไม่เพียงพอ สอง หูอื้อแบบได้ยินเสียงตุบๆ หูอื้อที่เหมือนกับการได้ยินเสียงหัวใจหรือชีพจรเต้นอยู่ภายในหู สาม หูอื้อจนได้ยินเสียงภายในร่างกายชัดเจนมากขึ้น หูอื้อในลักษณะนี้ให้สังเกตดูว่าเวลาพูดผู้ป่วยจะได้ยินเสียงของตัวเองดังกว่าปกติ ได้ยินชัดเจนเหมือนกับพูดกับตัวเอง พบมากในผู้ป่วยโรคภูมิแพ้ ซึ่งจะทำให้ท่อระบายอากาศของหูเกิดการบวมตัว ไม่สามารถถ่ายเทอากาศออกมาได้ ซึ่งอาการจะค่อยๆทุเลาเมื่ออาการภูมิแพ้ดีขึ้น อาการหูตึง หูหนวก หูดับ หรือการสูญเสียการได้ยิน คือภาวะที่ความสามารถในการได้ยินนั้นรับเสียงลดลง อาจเป็นเพียงเล็กน้อย หรือไม่ได้ยินเสียงเลย หรือหูหนวกสนิท โดยสาเหตุส่วนใหญ่มักเกิดจากการที่ประสาทหูเสื่อมตามวัย ความผิดปกติแต่กำเนิด การได้ยินเสียงดังกว่าปกติเป็นเวลานาน การได้รับบาดเจ็บบริเวณหู ผลข้างเคียงจากการใช้ยาบางชนิด โดยเฉพาะยาปฏิชีวนะแบบฉีด เป็นต้น หูเป็นหน้าต่างของไต ตามคำกล่าวของศาสตร์การแพทย์แผนจีนนั้น มองสภาวะที่ไตอ่อนแอลง ส่งผลกระทบต่อการทำงานของหู จึงพบอาการหูอื้อ หรือหูตึงในผู้ป่วยวัยสูงอายุ ศาสตร์การแพทย์แผนจีนมองว่าโรคนี้สาเหตุเกิดจากยินในไตพร่อง ไฟในตับมากเกินไป เป็นผลทำให้เกิดความร้อนลอยตัวขึ้นด้านบน ไปกระทบศีรษะ เข้าเส้นลมปราณบริเวณหู ส่งผลทำให้เกิดอาการหูอื้อ หูมีเสียง หูตึง หูดับ โรคประสาทหูเสื่อม วิงเวียน หน้ามืด ตาลาย ปวดศีรษะ หน้าแดง ตาแดง ปากขม คอแห้ง กระสับกระส่าย หงุดหงิด ฝ่ามือฝ่าเท้าร้อน เหงื่อออกตอนบริเวณกลางคืน เมื่อยและอ่อนแรงบริเวณขาและเข่า โดยกลุ่มอาการแก่งจะมีอาการแสดง หูอื้อ หูตึงกระทันหัน เสียงดังตลอดเวลา เหมือนเสียงจักจั่นร้อง หรือเสียงคลื่นแน่นในหู ปากแห้ง หงุดหงิด หน้าแดง โกรธง่าย มักมีอาการตาลาย เวียนศีรษะ อุจจาระแข็ง ปัสสาวะเหลืองเข้ม ลิ้นแดง ฝ้าเหลืองบาง ชีพจรตึงเต้นเร็ว และอีกหนึ่งกลุ่มอาการคือ อาการพอง ซึ่งพบได้บ่อยในผู้ป่วยวัยชรา ร่างกายอ่อนแอ หูอื้อเป็นๆหายๆ เสียงเบาและเสียงต่ำ การได้ยินค่อยๆลดลง มักมีอาการร่วมเวียนศีรษะ ตาลาย ปวดเอว เข่าอ่อน ลิ้นซีด ชีพจรเต้นจมเล็ก การวินิจฉัยแยกโรคตามกลุ่มอาการ แบ่งเป็น ห้า กลุ่มอาการ คือ หนึ่ง ลมภายนอกเข้ามากระทบ อาการแสดงมักเริ่มจากการที่เราเป็นหวัด ตามด้วยอาการหูอื้อ หูหนวก หรือรู้สึกแน่นตึงในบริเวณหู รวมกับมีอาการปวดศีรษะ กลัวลม มีไข้ ปากแห้งลิ้นแดง ฝ้าขาวบาง ชีพจรเต้นแบบรอยเร็ว สอง ไฟตับและถุงน้ำดีเพิ่มมากขึ้น อาการแสดง เมื่อมีอาการโกรธจะทำให้อาการทางหูเพิ่มมากขึ้น อาจมีอาการปวดหนักภายในหู ร่วมกับมีอาการปวดศีรษะ หน้าแดง ขมในปาก คอแห้ง หงุดหงิด โมโหง่าย ท้องผูก มีลิ้นแดง ฝ้าเหลือง ชีพจรเต้นตึงเร็ว สาม เสมหะและไฟ อาการแสดง มีเสียงคล้ายกับเสียงจักจั่นภายในหู การได้ยินลดลง ร่วมกับวิงเวียนศีรษะ ตาลาย แน่นหน้าอก เสมหะมาก มีลิ้นแดง ฝ้าเหลืองเหนียว ชีพจรตึงลื่น สี่ ม้ามและกระเพาะอาหารพร่อง อาการแสดง อาการเสียงดังในหูเป็นพักๆ ดังบ้าง ค่อยบ้าง ทานอาหารได้น้อย ท้องอืดแน่น มักถ่ายเหลว อาการจะเป็นมากขึ้นเมื่อเหนื่อย หากได้พักผ่อนอาการจะดีขึ้น สีลิ้นซีด ฝ้าบางขาว ชีพจรเต้นเส้นเล็ก ห้า สารจำเป็นในไตพร่อง อาการแสดง การได้ยินลดลงเรื่อยๆ จนไม่ได้ยิน อาการหูอื้อจะชัดเจนขึ้นในเวลากลางคืน ร่วมกับอาการนอนไม่หลับ วิงเวียนศีรษะ ปวดศีรษะ ปวดเมื่อยเอว และเข่าอ่อนแรง ลิ้นสีซีด ฝ้าน้อยหรือไม่มีฝ้า ชีพจรเต้นเส้นเล็ก แนวทางการรักษาตามศาสตร์การแพทย์แผนจีนนั้น เน้นการปรับการทำงานของอวัยวะภายในที่เกี่ยวข้องกันโดยตรงกับอวัยวะไตที่มีความสัมพันธ์กับอาการหูอื้อ หูตึง หรือประสาทหูเสื่อม ให้แข็งแรงและทำงานกันอย่างสมดุล เพื่อที่จะส่งผลให้การได้ยินของผู้ป่วยดีขึ้น และกลับมาทำงานปกติ สมุนไพรจีนที่นิยมนำมาใช้ สูตี้หวาง เข้าเส้นลมปราณหัวใจ ตับ ไต มีรสหวาน ฤทธิ์อุ่นเล็กน้อย สรรพคุณบำรุงไต บำรุงอิน บำรุงเลือด ใช้เป็นส่วนประกอบหลักในยาบำรุงไต เพื่อรักษาอาการหูอื้อ หูมีเสียง วิงเวียนศีรษะ หน้ามืดตาลาย ยาสมุนไพรจีนอีกชนิดหนึ่งคือ ซานจีหยู เข้าเส้นลมปราณตับและไต รสเปรี้ยว ฝาด ฤทธิ์อุ่นเล็กน้อย สรรพคุณ เสริมบำรุงอินตับและไต รักษาอาการวิงเวียนศีรษะ หูมีเสียง อาการปวดเมื่อยอ่อนแรงบริเวณเอวและเข่า ปัสสาวะบ่อย ควบคุมไม่ได้ หลั่งอสุจิเร็ว ใช้ในการรักษาผู้ป่วยหูอื้อ หูตึง ประสาทหูเสื่อม หากผู้ป่วยรู้สึกมีเสียงวิ้ง หรือเสียงแมลงหวี่ภายในหู หรือระดับการได้ยินลดลง โดยอาการอาจจะค่อยเป็นค่อยไป หากปล่อยไว้นาน อาจจะทำให้สูญเสียการได้ยินแบบถาวร โรคประสาทหูเสื่อม ซึ่งมักพบในผู้ป่วยสูงอายุ เกิดจากการเสื่อมสภาพของวัยตามอายุที่มากขึ้น หรือเกิดการติดเชื้อจากภาวะแทรกซ้อนต่างๆ หรือภาวะความผิดปกติที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม ควรรีบเข้าพบแพทย์ เพื่อได้รับการตรวจวินิจฉัยและรักษาอย่างทันท่วงที การดูแลสุขภาพตนเองเป็นหลัก ออกกำลังกาย ควบคุมอาหาร นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ทานยาสมุนไพรจีน เพื่อบำรุงร่างกาย ในการปรับอวัยวะภายในให้ทำงานกันอย่างสมดุล เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สำหรับวันนี้หมอโฟมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ